รีวิวกล่องสุ่มอาหารในวันนี้ ราคา 300 บาท ที่เมียฉันซื้อมาจะมีอะไรบ้าง โอ้ กั้ง กั้งอีกแล้ว กั้งกี่ตัวนี่ สองตัว สามตัว สี่ตัว โอ้ เย็น เย็นมาก เย็นจริงๆ เลย โอ้ โอ้ คุ้ยแล้วคุ้ยอีก คุ้ยดู โอ้ มีแต่น้ำแข็ง โอ้ ได้กั้ง กั้งอีกสอง โอ้ มีปู ปู โอ้ ไม่ใช่อะ กุ้ง กุ้งสามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว โอ้ โอ้ ได้ปูจริงๆ ด้วย โอ้ ปูหนึ่งตัว ปูม้า แน่นมาก สดมาก สองตัว โอ้ เย็น เย็นจริง โอ้ โอ้ สามตัว โอ้ มีปูมาสามตัว เอ้า นึกว่าหมดแล้ว โอ้ ปูไข่ โอ้ ไข่นอกกระดองด้วย แน่ น่าสงสาร แต่อร่อยละ สี่ตัว มีปูมาสี่ตัว โอ้ เย็น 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 โอ้ กั้งอีกแล้ว กั้ง โอ้ หอย หอยเชลล์ โอ้ หอยเชลล์เยอะมาก โอ้ หอยเชลล์ หอยเชลล์อีกแล้ว หอยเชลล์สามตัวแล้ว โอ้ย เย็น โอ้ย เย็นยัง เย็นยังเลย โอ้ย ยา โอ้ย โอ้ย ยา สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว โอ้ย หลุดมือ โอ้ย โอ้ย หกตัว โอ้ย เย็น เย็น เย็นยัง โอ้ย มีแต่น้ำแข็ง โอ้ หอยเชลล์ หอยเชลล์เยอะจริง โอ้ ได้หอยเชลล์ น้ำหนักน่าจะกิโลหนึ่งได้ หอยเชลล์ โอ้ เย็น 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 โอ้ หอยเชลล์ มีอะไรเนี่ย มีอะไรอีก โอ้ ก็ยังหอยเชลล์อยู่ครับ หอยเชลล์อีกแล้ว โอ้ เย็น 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 กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่ม 300 บาท เป็นยังไงนี่ มีอะไรอีก โอ้ย เย็น เย็นจัง โอ้ย คุ้ยขึ้นมาก่อน คุ้ยขึ้นมาก่อน โอ้ โอ้ย เย็น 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 โอ้ย แสบมือ โอ้ย โอ้ หอยเชลล์ หอยเชลล์จะเต็มกะละมังแล้ว หอยเชลล์จะเต็มกะละมัง โอ้ เจอกั้งอีกแล้ว กั้งอีกสองตัว โอ้ เคลียร์ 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 หมดแล้วหรือ อ้าว หมดแล้ว หมดจริงอ่ะ เอ้า ยังไม่หมด โอ้ย เจออะไรเนาะ อะไรเนี่ย หมึก โอ้ย มีหมึก โอ้ มีหมึกอยู่สองตัวแล้ว สองตัว โอ้ย เย็น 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 โอ้ย เย็นจัง เย็นจัง โอ้ย พลิกขึ้นมา โอ้ย หมึกแช่แข็งหนึ่งก้อน โอ้ สาม สี่ ห้า ห้าตัวแล้ว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว โอ้ มีหมึกมาแปดตัว ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวหน่อยเดียว โอ้ เย็น เย็นจริง โอ้ เย็น เย็นมาก โอ้ หมดแล้ว มีหมึก 10 ตัว เนี่ย นี่คือกล่องสุ่ม